สี sandstone นะครับ ปึ๊บถุงเก็บ อันนี้เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับของรุ่นนี้ ดูให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงที่เรานั่งเนี่ยเป็นตะข่ายนะ สมมุติไปชายหาดเนี้ยครับ มันจะได้แบบแห้งเร็วๆ ที่เก็บของเนี่ยใส่ได้หลายอย่างนะ แต่ข้างหลังจะใหญ่กว่าข้างๆนะฮะผ้าตะข่ายนะ หนาเลยแหละ มันจะเป็นยางนะ กันลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมารีวิวเก้าอี้ Naturehike นะครับ YL04 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นราคาย่อมเยาประหยัดสบายกระเป๋านะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่ามันมีอะไรดีบ้าง ไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อนเลย อันนี้ของเราจะมีอยู่ 3 สีนะครับ เดี๋ยวผมแกะทีละสีให้ดูดีกว่า นี่ออกก่อน สี sandstone นะครับ โอเค ผมจะแกะให้ดูปึ๊บ โอเค แกะออกมาครับ ปึ๊บ จะเป็น แบบนี้มาให้ เขาจะให้ถุงมาด้วยนะฮะ เป็นถุงเก็บ อะไรกระเป๋านี้ก็ได้แบบตอนเก็บจะได้แบบเรียบร้อยนิดนึงขนย้ายสะดวก โอเค เปิดดูด้านในให้ นี่ฮะ อันนี้เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับของรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะ ดูให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง หมุนให้ดูก่อนปึ๊บ นี่360 องศา360 องศา โอเค มานี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ตรงที่เรานั่งเนี่ยเป็นตะข่ายนะ สมมุติไปชายหาดเนี้ยครับ มันจะได้แบบแห้งเร็วๆ สมมุติเราตัวเปียกๆไงใช่ป่ะ ไปเล่นน้ำ นั่งเนี่ยมันจะแห้งเร็วกว่าชาวบ้านเขา ส่วนที่เก็บของ เนี่ยใส่ได้หลายอย่างนะ นี่ครับโทรศัพท์ ผมว่าเขาตั้งใจไว้ให้ใส่โทรศัพท์นะ หรือไม่ก็พวกของกระจุกกระจิกต่างๆ ส่วนด้านหลังก็ไว้ใส่อะไรก็ได้อะมันก็แต่เนี้ยแต่ข้างหลังจะใหญ่กว่าข้างๆนะฮะ ผ้าตะข่ายนะ มันไม่บางนะครับ มันไม่บางหนาเลยแหละ ถ้ามันไม่หนาคนจะไปนั่งไม่ได้นะตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นยางนะ กันลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักอันนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะเดี๋ยวผมยกมือเดียวให้ดูเลย น้ำหนักจะประมาณ 2.5 กิโลกรัมนะครับ พกพาง่ายมาก ปึ๊บ โอเค ฟังก์ชันดีอยู่นะ ฟังก์ชัน work เลย ตอนเก็บก็อย่างนี้เลย ง่ายๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่ถุง ปึ๊บ โอเค รูด ถุงเขาก็สวยนะครับ เขาทำงานเรียบร้อยดี อย่างนี้เลยไปเลย ไปไหนก็ไปแล้วคราวนี้ พอใส่นี่ก็เป็นอย่างนี้ครับ ถูกไหมโอเค นี้ผ่านไปแล้วหนึ่งสี สีต่อไปเลย แกะอีก อันนี้เป็นสีดำนะฮะ สีดำปึ๊บ ก็เท่าที่ดูนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างเลย ต่างกันแค่สี สีดำนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู360องศาว่าเป็นไง นี่ ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับมีที่เก็บของด้านข้างด้านหลังจะต่างกันแค่สีแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันที่นั่งเป็นตะข่ายเหมือนกันโอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมเอาสีแดงให้ดูนะครับว่าเป็นไงต่อไปก็สีแดงนะครับเดี๋ยวผมแกะสีแดงให้ดู โอเคถุงมันก็สีแดงเสื้อก็สีดำตรงนี้สีดำนะแกะให้ดู แดงไป นี่สีแดงครับ ปึ๊บนะ ผมหมุนให้ดูเหมือนเดิมโอเคไป นี่นะฮะสีแดง นี่ที่นั่งก็เหมือนกันหมดเลย มันจะทะลุเหมือนกัน โอเคครับต่างกันแค่สีเฉยๆโอเคเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูแบบว่าคุณลูกค้าจะได้รู้ว่าขนาดประมาณไหน อันนี้ โอเค ผมเทียบเดี๋ยวผมจะเทียบทุกสีให้ดูดีกว่า งั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ